อยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่ลาดหลุมแก้วปทุม
อ๋อโอ้น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมที่
โอ้
เหรอ
บ้านที่หมู่บ้านไม่ท่วม
โห พี่จ๋าในโทรศัพท์อ่ะมันแจ้งว่า
อ๋อ
น้ำจะท่วมลูกค้ากลัว
ใช่อันนี้ก็ได้
โทรหาหนูจนหนูรับสายจนเหนื่อยบอกไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมหรอกเขาแค่ลองสัญญาณ
อันนี้มันพ้นแล้วมั้งถึงว่าเนาะ
ใช่ไหมเออก็
แต่มันมา
เขาลองดู
ว่า
ถึงตรง
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาให้คน
เมเจอร์เลยอ่ะห้าแยก
เมเจอร์
อ่า มันมาถึงตรงนั้นแล้ว
ไม่ท่วม
ที่ปากเกร็ด
ริมท่าน้ำ
ที่ปากเกร็ดอ่ะ
ตรงที่บ้านที่อยู่ตรงริมท่าน้ำมันท่วม
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันริมแม่น้ำเจ้าพระยามันปิ่มขึ้นมา
เขาลองสัญญาณดูว่ามันจะเข้าถึง
ปิ่ม
อืม
โทรศัพท์ไหม
มันล้น
อ๋อใช่ไหม
เพราะว่าถ้ามีอะไรปุ๊บจะได้แจ้งให้ยกของขึ้นที่สูง
ขึ้นมาเนาะ มันเด้งขึ้นมาแล้วดูข่าวเนาะ
อื มก็ดี
ดีดี
ลาดหลุมแก้ว
น่ะดูไม่ได้เลย
จ้ะอันนี้ก้อนใหญ่
สามโคก
เอื้อมเห็นแล้วเมื่อกี้จากที่พี่เข้ามาก็เออให้พี่แช่ก่อนเพราะว่า เวลาเอื้อมงัดหนังออกมา
ที่เคยมา2 ปี
นานแล้ว
แต่มันหายไปเลยนะ
อืม
ใช่หายไปนานเลยเขาไม่เป็นอีกเลย
อ
เขา
ก็เพิ่ง
ืม
เคยมาแล้ว
มาเป็นใช่
เคยมาแล้ว
อืม
เห็นมันหายก็เลย
ก็ถ้าเราไม่เจ็บเราก็อย่าไปงัดแงะ แต่เอื้อมจำไม่ได้ว่า2 ปีละ อืมก็ดีที่อยู่ได้นาน เมื่อกี้เอื้อมคุยกับลูกค้าเขามางัดแล้วเขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่คิดว่าเขาจะโล่งขนาดนี้ก้อนใหญ่เขาอยากจะมาขอบคุณเอื้อม <laughs> บอกไม่เป็นไรไม่ต้อง
บางคนก็อยู่ไกลๆนะมา
ค่ะ
วันนี้โรงเรียนเปิดแล้วเลย
ค่ะ
น้องนี่ก็เป็นหนังแข็งแต่ไม่ยอมกลัว
ไหนเอื้อมดูเอื้อมดูออก
อืม
ไม่ ไม่เหมือนของแม่
ใช่ค่ะ
อันนั้นของหนูคือแค่เนื้อมันมาเบียดเล็บเราแค่ตัดหนังออกแค่แบบว่าอย่างนี้ค่ะของลูกแค่แบบหนีบหนังออกแค่นั้นแต่ไม่ใช่หนังที่ต้องงัดเหมือนกับของแม่มันไม่เหมือนกันแค่หนีบทิ้งก็จบลูก
กลัว
ดีแล้วที่กลัว
ฉีดยาเข็มยังเป็นลมเลยอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่กลัวหรือเขาชอบงัดแงะเขาจะเป็นเล็บขบ
เห็นเข็มเห็นอะไรไม่ได้เป็นลม
เอื้อมมาดูอย่างเงี้ยเอื้อมอ่ะก็กลัวเข็มเหมือนกันค่ะพี่
แต่เห็นงัดที่อยู่
เอื้อมไม่กลัวเลือดแต่เอื้อมกลัวเข็ม
ไอ้ช่วงที่เขาเป็นหนองหนองที่ว่าพุ่งออกมา
พี่ชอบดูแบบไหนหนองหรือว่าแบบไหน
ชอบดูที่งัดหนัง
อืม
แต่มัน
ขอ1 2 3นะคะ1 2ออกแล้วจ้า อ่ะฝั่งนี้
เห็นไหมมัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ใหญ่หลวงยิ่งนักเพราะมันชิ้นใหญ่ อันนี้ใหญ่มากนะพี่ พี่ทนนะ พี่เห็นไหม มีดหนูยังแทงไม่เข้าเพราะว่า มันทั้งใหญ่ มันทั้งแข็ง อึ๊บ โอเค อ่ะ1 2 3 1 2อึ๊บ
โอ้โห
ใหญ่ไหม พี่ดูสิ
อืมก็แม่บอกแม่ปวดตรงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ใช่ถ้าพี่ตุ๊บตุ๊บพี่จะโดนประมาณนี้อ่ะนี่นะ อ่ะกดอย่างนี้เป็นไงคะเนี่ย
โอ้ไม่เจ็บ
ถ้าคนเป็นหนังแค่กดอยู่ตรงใต้เนี้ยกดดันเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเจ็บมากเจ็บแบบ เนาะเนี่ยพี่ดูสิก้อนอะอัดเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะไหนพี่ดู อ่ะหนูปิดให้พี่หน่อย
ปิดแล้วปิด